โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า เราจะมาฟังสาระของมูร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน เพื่อความปลอดภัยของตัวลูกเอง ให้ปกป้องตัวลูกเองจากกรงเล็บของมายากิเลสอยู่เสมอ อย่าได้อยู่ในสำนึกร่าง คำถามการสอนหลักๆอะไรที่พ่อได้ให้กับลูกๆทั้งหลาย ที่ลูกนั้นจะสามารถมาเป็นดวงวิญญาณบุญได้ คำตอบบาบาพูดว่าลูกๆ เพื่อที่จะมาเป็นดวงวิญญาณบุญ ข้อที่หนึ่ง ให้ทำตามสีหมัดอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา อย่าได้อยู่อย่างประมาทเกี่ยวกับการแสวงบุญแห่งการจดจำข้อที่สองจงเพียรพยายามอย่างเต็มที่ที่จะอยู่ในสำนึกดวงญาณและได้รับชัยชนะเหนือตัณหาราคะ ศัตรูอันใหญ่ยิ่งที่สุด นี่เป็นเวลาที่จะมาเป็นดวงวิญญาณบุญ และออกจากแผ่นดินแห่งความทุกข์นี้และข้ามไปสู่แผ่นดินแห่งความสุข สาระของคุณธรรมจุดแรกให้จดจำบ้านและอาณาจักรของลูกและคงอยู่อย่างมีความสุขอันไม่มีขีดจำกัด ให้จดจำตลอดเวลาว่าการเดินทางของลูกเดี๋ยวนี้จะจบลงแล้ว เดี๋ยวนี้เราจะกลับบ้านแล้วต่อมาเราก็จะกลับไปสู่อาณาจักรของเรา จุดที่สอง ลูกนั้น shake hand จับมืออยู่กับ Shiv Baba ผ่านบรามา นายแห่งสวนกำลังทำให้ลูกๆบริสุทธิ์จากไม่บริสุทธิ์ ผ่านการศึกษานี้ ลูกกำลังจะมาเป็นราชินีแห่งสวรรค์ จงเก็บความสุขนี้ไว้ภายในตัวลูก พรขอให้ลูกนั้นจงได้รับชัยชนะตลอดเวลา และได้รับเหรียญตราแห่งชัยชนะสามเหรียญ เพื่อที่จะได้รับอันดับในรูปประคำแห่งชัยชนะก่อนอื่นทั้งหมดให้ได้รับชัยชนะเหนือตัวลูกเอง ต่อมาให้ได้รับชัยชนะอยู่เหนือคนอื่นๆทั้งหลาย แล้วต่อมาก็มีชัยชนะเหนือวัตถุธาตุ เมื่อลูกนั้นได้รับสามเหรียญตราเหล่านี้แล้ว ต่อมาลูกก็จะสามารถมาเป็นลูกปัดของลูกประคำแห่งชัยชนะได้ การได้รับชัยชนะเหนือตัวเองหมายถึงการเปลี่ยน ความตั้งใจและธรรมชาติที่ไร้ประโยชน์ของลูก ด้วยความตั้งใจที่สูงส่งของลูกและความปรารถนาดีของลูก ผู้ที่ได้รับชัยชนะเหนือตัวเองในหนทางเช่นนี้ ก็ยังจะสามารถได้รับชัยชนะเหนือคนอื่นๆได้ การได้รับชัยชนะเหนือวัตถุธาตุหมายถึง การมีชัยชนะอยู่เหนือบรรยากาศ กระแส และปัญหาของเรื่องทางกาย คติพจน์ ผู้ที่ปกครองอวัยวะทางกายของเขาได้อย่างสมบูรณ์ คือราชาโยคีที่แท้จริง อัจฉะ โอมชานติ